เอาไว้บนหัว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 
อะไรนะครับ ก็ดีแหละ
ก็ดีแหละ
คือแฟนคลับเล่นเก่งซะด้วยไง
จริง เห็นแบบนี้แบบดูคุณคริสเป็นแบบเป็นสายแบบเฮฮาปาจิงโกะอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่าง
เอาละ
เออ
เงี้ยอ่า
ไว้บนหัวนะฮะไว้บนหัวเหมือนใส่ที่คาดผมนะครับ
เชิญค่ะ
ไว้บนหัว
ต่อเลยค่ะ
คำเนี้ยจะทำยังไงดีเนี่ย
ใช่ไง
ยากมากเลย
ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะให้เขาลองทายดูว่าคำที่เขาได้คืออะไร
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ปกติเวลาไปที่ห้างไปเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบทำอะไรกับตัวเองมากที่สุด
เวลาไปห้าง
สมมติว่าไปเข้าร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เราจะต้องทำแบบทั่ว ๆ ไปที่เราเวลาเราไป
ตัดผมไหมแต่งหน้า
เออ สักสักสองอย่างสักสองอย่างที่เราต้องทำอ่ะ เวลาเข้าร้านทำแบบ เนี่ยสปงสปาอะไรอย่างเงี้ยใดๆอย่างเงี้ย เวลาเข้าไปปุ๊บ
มีไหมฮะ
อ่า
ทำเล็บ
ทำเล็บโอเคค่ะ ลองดูเลย
ทำ
ลองดูก่อนเออแหมเขาอุตส่าห์แบบผมผมอ่ะโอเคนะคะตกรอบเดี๋ยวรอด้านข้างก่อนนะคะ
เออ มาลองดูคนต่อไปฮะ
เดี๋ยวคราวนี้เราจะให้แบบถามปุ๊บตอบปั๊บ
มองเอาไว้บนหัวไว้บนหัวเหมือนใส่ที่คาดผม
อ่ะห้ามห้ามเหล่มองนะ ถามปุ๊บแล้วรีบตอบปั๊บ ใครตอบช้าเราปรับตก
คิดหล่อไหม
อืม
อุ้ย
อืม ตอบได้สิ อย่าอึ้มสิ
ไม่เคยเจอแฟนคลับเมินตอบสั้นขนาดนี้มาก่อนเลย
ฮะ สั้นๆกระชับ
ค่ะ นอกจากนอก
นอกจากหล่อมีอะไรอีก เก่งไหม ไม่
โอ้ยไม่เก่งเลยอะ
โอ้ตายแล้ว
อ๋อ
ตายแล้ว
โอ้ยเล่นเกม
ตายแล้ว
ปวดใจ
นี้เราเจ็บจังเลย
อ๋อ
ปวดใจ
อ่ะแล้วอีกอีกท่านหนึ่ง
โอเค
อีกท่านหนึ่ง
เวลาที่เราเศร้าต้องทำยังไงครับ
ก็มองหน้าน้องพียิ้ม
อะไรนะครับ
มองหน้าน้องพียิ้มก็จะหายเศร้าค่ะ
อ๋อ
มองหน้าแล้วก็จะหายเศร้า
เกือบแล้วอีกนิดเดียวอ่ะ เราจะไปให้ถึงคำนั้นยังไงดีอ่ะ
มองหน้าก็จะหายเศร้า นะคะ อ่า
แต่แต่ว่าถ้าพูดถึงของของแมวของคุณคริสก็จะดูแบบ
เวล อ่า
เขาก็สนุกสนาน
เอางี้
ปกติชอบฟังคริสซึ้ง ตลก หล่อ น่ารัก ชอบดูอันไหนมากสุดครับ
ขอสักหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าง
ชอบแบบไหน เท่ๆ ตลกหรือว่าน่ารัก อ่ะ มาสามอย่างมา
อ่ะ น่ารักแล้วกัน อะไรนะครับ เขาฉลาดมากเพราะเขาเห็นของเพื่อน
อ๋อ
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
ผมยอมแพ้ก็ได้
อ่ะ อ่ะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสิอ้าวงั้นเขาก็รู้แล้วสิ
เออคุณน่ะ คุณไปเฉลยให้เขาอ่ะ
มันคิดไม่ใช่
อ๋อเออว่ะ
อ๋อรู้แล้วนะ
คุณคุณน่ะ
อ๋อรู้แล้วนะ
ไม่สนุกแล้วอ่ะ
เอางี้เอางี้ เดี๋ยวลองให้เขาแบบนิยามแบบว่าอะไรแบบเด่นๆในตัวคุณพีชสักสามอย่างไหม
ได้หมดเลยครับตอนเนี้ย
เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ลบเทปไม่ใช่ใหม่ห้าสี่สามสองรึบอ่ะมา
เออ อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมลบไปแล้วเมื่อกี้ผมกอไปปี๊ดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ อย่าอย่าพยายามหันไปมองคนอื่นเออ
เออไปไม่ถูกแล้วเออ
นี่เดี๋ยวถ้าถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวเราจะให้เขาทายว่าคำคำนั้นของเขาอ่ะคืออะไร คิดว่าคำของตัวเองคืออะไร
ถ้าไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ ชอบดูหนังแนวอะไรมากที่สุดครับ
แนวไหน
อะไรครับ หนังผี
หนังผี
ชอบดูแนวผี
อ่า ชอบดูหนังผีค่ะ
ใช่ พูดคำนั้นหน่อยได้ไหม
ไม่พูดได้ไหม
อะไรนะครับ
ไม่พูดได้ไหม
ไม่พูดได้ไหม
พูดไม่พูดว่าอะไร
อ่ะแล้วไม่พูดว่าอะไร ไม่พูดว่าอะไร
ไม่พูดว่าอะไร
คิดตลก
คิดตลก
อ๋อ ไม่พูดว่าคิดตลก
เออ
อ่ะเอางี้ เอางี้ดีกว่าเนื่องด้วยเวลาเรามาใกล้แล้วละกันเนาะเราจะให้คุณทายว่าคำของคุณอ่ะ คืออะไร ผมให้ได้สองครั้ง ต้องทายให้ถูกนะว่าคำของคุณอ่ะ ที่อยู่บนหัวเนี่ยคืออะไร
คิดว่าเป็นคำว่าอะไร
อ่าให้โอกาสได้สองครั้งครั้งแรก คิดว่าป้ายของเราระบุไว้ว่าคำตอบแรกคือ คิดเป็นคน
สงสารแฟนคลับจังเลย เพราะว่าช่วยอะไรไม่ได้เลย
คิดนาน
ใบให้สองพยางค์
เออ
ใบให้แค่นั้นเลยสองพยางค์
เฮ้อเฮ้อเงี้ยอ่ะ
คุณคริสดูแบบนี้เป็นคนที่แบบ
เมื่อกี้ถามใครอยู่นะครับ ตอนนี้
นี่ครับ
ใช่
ตอนแรกเหมือนถามไปว่านอกจากผมหล่อ มีคำว่าเก่งด้วย คิดว่าจะน่าเป็นคำอะไรครับ
ถ่ายให้ถูก ถ่ายให้ถูก
หรือว่าคุณคิดว่าคำอะไรคุณพูดมาได้เลย อ่ะ พูดมาได้เลย
ไปคำแนวแนวนั้น
เดี๋ยวเราจะให้ลองทายคำของตัวเอง ถ้าใครทายถูกยังมีสิทธิ์เข้ารอบใครทายผิดเราปรับตกเลย
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง
อ่า มาค่ะ ตอบได้เลยค่ะ คิดว่าคำว่าอะไร ของตัวเองเอาใบให้ว่าสองพยางค์
เนี่ยป้ายของเราอะคิดว่าอะไร
ใช่ลายชอบ
ภายในห้าวินาทีตอบนะห้าสี่สามสองหนึ่งตอบครับ คิดว่าว่าอะไร เร็วตอบเลย อะไรนะ เอาเร็วครับเอาคิดว่าอะไร
ค่ะ เวลาเราไม่จำกัดแล้วค่ะ น่ารักอ่า
น่ารักนะครับอ่าน่ารักไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผม
ค่ะงั้น
อ่าขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงด้านล่างนะครับ
ตกรอบเลย คนต่อไปค่ะ คิดว่าคำของตัวเองเนี่ย
ไว้บนหัวครับ
ค่ะ เป็นคำว่าอะไรสองพยางค์เหมือนกันใบให้
เป็นแนวแบบอารมณ์แบบ
น้องที่ถามว่าถ้าเศร้าทำยังไง น่าจะเป็นคำว่าสดใส
เฮ้ย
สดใส
นิดเดียว เราได้ได้ครั้งหนึ่งนี่ใช่ไหม
อ่าได้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่สดใสไว้บนหัว
ส่วน ส่วนใหญ่คำว่าสดใสคำสร้อยที่ตามมา มักจะเป็นคำว่าอะไร
อ่า
สดใสวู้ฮู้
โอ้ สดใสมาก
อะไรครับ
เร็วค่ะ
ตอบเลยครับ
สดสดใสตอนนี้เหรอคะร่าเริง
ใช่ครับเอออย่างเงี้ยครับ ตอบว่าเบิกบานที่ผมฮาเลยนะฮะ
ตอบว่า
สดใสร่าเริง
สดใสล่าเริง
ยังไงคะ
อันนี้คือเก่งมากเลยนะ
ก็ได้อยู่นะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนแรกนะครับผมนะฮะ
มาด้านนี้
คนแรกคุณคิดว่าคำของคุณคืออะไร
สองพยางค์เหมือนกัน
อุ้ย
เก่งมาก
อ่า
แล้วคุณคิดว่าคำของคุณคืออะไร อะไรนะครับ
น่ารัก
ก็คือชนะสามคนไปเลย
หมายถึง
เพราะผมเองนะครับ ขอโทษด้วยที่ทำให้
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยของของรางวัลเรามีจำกัดโอน้อยออกครับ โอน้อยออก
ใช่ ง่าย ๆเลย
โอน้อยออก
ง่าย ๆเลย
โอน้อยออก เอาง่ายๆเลยโอน้อยออก
เป็นการแข่งขันระดับสากลเลยนะอันนี้
ใช่ครับ คุณคิดเป็นกรรมการครับ เราจะโอน้อยออกฮะ
ครับ
โอน้อยออกครับอย่าอย่ามาทำท่าเป่ายิงฉุบฮะ
เดี๋ยวพี่ โอนอยออกไม่ใช่เป่ายิงฉุบโอนอยออกใช่จะมีนี่นะคะ
อ่ะตอนแรกเราจะให้เล่นให้แม่อีตุ่มไม่ได้ มันนานไป
ถูก เฮ้ยเขา
คืออะไรอ่ะ
เขาจริงจังมากเลยนะ
อันนี้ออกครับ ครับผมเชิญครับ เป่ายิงฉุบครับ คุณคิดจะให้คนที่ชนะหรือว่าคนแพ้
แพ้ใช่ไหม
แพ้ได้ของหรือว่าอะไร
เอาชนะครับชนะ
อ่ะชนะได้
ชนะ
ชนะได้ใช่
ของนะอ่ะเป่ายิงฉุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกช้า ให้เขายืนหันหลัง
อ่ะ หันหลังหันหลัง
คุณยืนหันหลัง
แล้วก็แบบว่าชูบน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 นี้นะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวให้คุณคิดบอกว่าเป่ายิงฉุบ แล้วคุณชูขึ้นมาแล้วค้างไว้อย่าเพิ่งหันไปนะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้เราใช้ฝีมือกันมาก ๆ นะครับ
ใช่ครับ
เรามาจบกันที่ดวงเนาะ
ใช่เต็มเต็มเลยฮะ
โอเค มาเป่าเยงชุบ
อ๋อ
ว้าว
หันมาดูค่ะ ใครชนะ
คนน่ารัก
คนน่ารักเก่งมาก
ขอบคุณครับอยู่ตรงกลางเลยครับ
ๆเลยขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีหมอนนะครับผมนะฮะทำการมอบให้
ใช่ ผมพลาดเองแหละ
รับหมดหุยนี่ใส่เสื้อมาแบบสีม่วงหวานละมุนมากเลยนะคะ